สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกแปด ค่ะ วันพฤหัสแล้วค่ะ คุณผู้ชม มาเบิงลาวพัฒนาของงวดที่ผ่านมาค่ะ วันที่ เก้า ที่ผ่านมานะคะ ของลุงส่งวิ่ง แปด แล้วก็ หนึ่ง แปด และ หนึ่ง ไม่มาค่ะ คุณผู้ชมจับคู่เฉียดแต้มหนึ่งค่ะ เพิ่นให้แปดห้าเนาะ ผลออก เก้าห้า ค่ะ เจ็ดเก้าห้า แล้วก็ ห้าเจ็ด นะคะ ของลุงทรงค่ะ อันนี้งวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมสรุปให้เบิ่งก่อนนะคะเนาะก่อนที่จะเข้าไปเบิ่งแนวทางของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่จะ อ่าลงให้ต่อไปนะคะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชม ให้มาเมื่อวานนะคะ อาจารย์ต้อยกับว่าเขาคือเก่าค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของเพิ่นเพิ่นก็ลงอ่าจินตนาคิดว่าน่าจะเข้าแล้วนะคะ เพิ่นเลยให้มาเมื่อวานนี้นะคะ ห้าอ่าหกไม่มาแต่ว่าห้ามาแทนนะคะ เมื่อวานค่ะ คุณผู้ชม เอาไปต่อค่ะมื้อนี้เพิ่นยังบ่ให้มาเลยค่ะมื้อนี้ ของอาจารย์ต้อยบ่รู้ว่าสิ อ่าให้มาต่ออีกบ่เนาะค่ะ จินตนาบ่ได้ถามเพิ่น แต่ว่าก็รออยู่ค่ะ แต่ว่าจินตนาจะลงอันที่ ให้มาก่อนแล้วก็คือหนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชม พ่อเซียนเพ็งก็ให้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวลงให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ อ่าของปูโคราชค่ะ วิ่งแปดกับเก้าเก้ามาอยู่ค่ะ แต่เป็นเก้าห้า แปดไม่มานะคะ เป็นเก้าห้า อ่าปูให้ แปดกับเก้าแต่ว่ามีแต่เก้าเจ็ด โมมีหาเนาะค่ะ เอามาตามตองวดนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันที่สิบนะคะ เด่นเดินดีเข่าหนึ่งตัวค่ะ คุณผู้ชม เจ็ดเก้าห้า ห้าเจ็ดเข่าเจ็ดค่ะ คุณผู้ชมบนล่างค่ะ เข้าเจ็ดบนล่าง อ่ะไปต่อค่ะ เบิ่งแล้วเดี๋ยว อ่าจะลงส่วนที่เพิ่นให้มาก่อนเนาะค่ะเนาะก็เหลือปู่ศูนย์เจ็ดปู่โคราชแล้วก็อาจารย์ต้อยค่ะ ที่ยังไม่ให้มาค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะลงให้ก่อนเลยเนาะค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ที่รอคอยเพิ่นกะ อ่าจะได้บ่ต้องทักมาเนาะค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะฝากลงให้ในตอนนี้เลย ตอนนี้กับฝนก็ใกล้สิตกอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมใกล้สิสงกรานต์แล้วเนาะ ของหนุ่มภูพานค่ะสองสามสี่ห้า หามาค่ะ คุณผู้ชม อ่าเพิ่นจับคู่เฉียดนิดนึงเนาะค่ะ เฉียดทั้งเจ็ดสี่ เก้าสี่ค่ะ ถ้าเป็นเจ็ดห้าเก้าห้ามันยังเข้าโตกลับอยู่ค่ะ อันนี้เพิ่นไปจับคู่ใส่ ไม่มีห้ามาจับคู่เลยค่ะ คุณผู้ชม ไม่มีห้ามาจับคู่เลยเพองวดก่อนมันออกห้าเก้าเนาะ ออกห้าเก้าแล้วมันจะมาสองงวดค่ะห้าจะมาสองงวดนะคะ วันนี้ไม่ได้มาแล้วหมู่บ้านค่ะ คุณผู้ชม งวดวันศุกร์นี้นะคะ คิดว่าไม่น่าจะมีห้าตามมาค่ะ สิเป็นเจ็ดบ่ค่ะบัดนี้ ถ้าเจ็ดมันมาหนึ่งงวดแล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้วิเคราะห์ซื่อๆเด้อค่ะ เป็นแนวทางค่ะ ของเซียนอุดรให้ วิ่งเจ็ดกับสี่ค่ะ เข้าที่เจ็ดนะคะ เป็นตัววิ่งค่ะ จับคู่ไม่เข้า แล้วก็ของเซียนอ้ายค่ะ เจ็ดเก้าห้า เขาเทิงชุดวิน เขาเทิง อ่า เลขหลักค่ะ คุณผู้ชม ตัววิ่งตัวลูดนะคะ แล้วก็จับคู่นะคะ จับคู่ให้เจ็ดห้าเข้าเจ็ดห้าตรงๆค่ะ เอ้ย ให้เจ็ดห้า แต่ว่าผลออกห้าเจ็ด นะคะ ผลออกห้าเจ็ด เอามาตามไม่ค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเขามีรุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอา คือบ่ออกจากกันแล้วบัดนี้ ของยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาวให้เจ็ดแล้วก็สี่ค่ะ คิดว่าหาสิบ่มาบัดตี้ก็เลย ให้ห้ากับไอ้ให้เจ็ดกับสี่เข้าเจ็ดค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าจับคู่ไม่เข้าเลยไปแต้มหนึ่งเนาะค่ะ ให้เจ็ดหกแต่ผลออกห้าเจ็ดนะคะ เอาตามต่อของวันที่สิบเอ็ดนะคะ ของแอดจินให้แปดแล้วก็เก้าค่ะ เพิ่นก็ว่าเก้าหามาซะแล้วค่ะ คุณผู้ชม หาเก้ามาแล้วว่าสั่นจับเลยไปอีกก็น่าก็เลยจับเป็นเก้าสี่นะคะ มันผลออกห้าเก้า อันนี้วิเคราะห์ค่ะ คุณผู้ชม คำนวณมาแล้วก็บ่เอา อ่า วิเคราะห์ข้ามนะคะ เอามาตามใหม่ค่ะ คุณผู้ชมแนวทางของมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคม เอ้ย เมษายน สองห้าหกแปด ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งของวันที่สิบเอ็ดนะคะเนาะ ค่ะ ลาวพัฒนาค่ะ ของวันที่สิบเอ็ดเมษายน สองห้าหกแปด ค่ะ วันศุกร์แอดจินให้วิ่งสี่กับแปดค่ะ สี่แปด สี่สอง สี่ศูนย์ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง อ่า เด่นเดินดีมันมีแปดเก้าศูนย์ค่ะ คิดว่าศูนย์จะมาหรือว่าแปดจะมาค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมามัน ห้าเจ็ด เจ็ดเก้าห้าเนาะ คันเจ็ดมาเทื่อนึงมันจะมาอีกบ่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะ วิเคราะห์ค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ แคปหน้าจอค่ะ อ่ะ ตอนหัวคลิปได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชมที่ว่างเทียบเนาะ จินตนาบ่ว่างเทียบ ของยายนางตำลาวค่ะ วิ่งเจ็ดแล้วก็สี่ค่ะ เจ็ดมีสองเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดแปด สี่ก็มีสี่แปด สี่หก สี่เจ็ดค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ อันนี้หกเซียนนำกันเลยค่ะ คุณผู้ชม ของเซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรวิ่งแปดแล้วก็สี่นะคะ แปดเจ็ดกับสองแปดตรงกับจินตนากับสี่เจ็ดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แปดศูนย์ตรงกันนะคะสี่ศูนย์ตรงกัน อ่าคำนวณอยู่คนละหม่องเด้อค่ะ แต่ว่ามาตรงกันกับวิเคราะห์เบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชมเซียนอุดรให้วิ่งแปดแล้วก็สี่บนล่างค่ะ เลขติดแปดกับสี่มีศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แล้วก็จับคู่สองตัวไปกับบนล่างด้วยกันแปดหางค่ะ แปดคู่น้ำกัน มีศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ดค่ะ ไปกับบนล่างแปดคู่ค่ะคุณผู้ชม ไปกับบนล่างแปดคู่นะคะ ลาวพัฒนาวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม ของพ่อเซียนเพ็งนะคะ พ่อเซียนเพ็งของงวดที่ผ่านมาบ่ได้ให้มาค่ะ งวดที่ผ่านมาพ่อเซียนเพ็งหยุดนะคะ อ่า หรือว่าเพิ่นลืมส่งหรือไปธุระกับบรูจิตนาบ่ได้ถามเพิ่นนะคะ อ่า ลาวพัฒนาวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ค่ะ พ่อเซียนเพ็งให้วิ่งเก้าแล้วก็แปด เลขติดวินชุดเป็นชุดวินนะคะ มีแปด เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ เป็นชุดวินค่ะ แล้วก็ อ่า แปด สี่ เก้า สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แล้วก็เบิ้ลค่ะคุณผู้ชม มีแปด แปด เก้า เก้า ค่ะ รวมน้ำหมดกับหกคู่นะคะ แต่ว่าสี่คู่ไม่ได้เบิ้ลนะคะ เบิ้ลแค่สองคู่ สามตัวมีสอง สองหางค่ะ สามตัวมีสองหาง เก้าแปดสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดสี่ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม พอเซียนเพ่งนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสีเบิง อ่า สองตัวเพิ่นให้จับเบิงชุดวินนะคะ เก้าเก้า ให้ดูชุดวินนะคะ แปดเจ็ดหนึ่งสามสี่เนี่ยค่ะ <coughs> เอาไปต่อค่ะ คุณผู้ชม เด่นเดินดีค่ะ มีแปด มีเก้า มีศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็เปรียบเทียบเบิ่งเอาค่ะ ถ้ามันเป็นเหมือนกับตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชม มันได้ตัววิ่งตัวเด่นนะคะ แปด เก้า ศูนย์ บนล่างค่ะ แล้วก็ของหนุ่มภูพานค่ะ พ่อมาแล้วเหรอ หนุ่มภูพานมีแปด มีสี่ มีศูนย์ มีหนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ หนึ่งค่ะ จับคู่สองตัว สี่ สี่คู่ค่ะ เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แล้วก็หกศูนย์นะคะ ค่ะ ทั้งเบิดนี้ลาวพัฒนาของวันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม แปดตรงกัน ศูนย์ตรงกันค่ะ แปดตรงกัน ศูนย์ตรงกัน อ่า ถ้าจับคู่ก็จับใส่เอาเด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนาบรูสิมักตัวใดงงไปเบิดค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด นี้ค่ะ แล้วก็แปดกับเก้าก็ตรงกันกับของพ่อเซียนเพ็งด้วยค่ะ อ่าแล้วก็ มีแปดมีเก้าตรงกันแล้วค่ะ อันนี้สองเซียนแล้วนะคะสามกับพ่อเซียนเพ็งสี่กับเซียนอุดรมีแปดตรงกันนะคะ แล้วก็ อ่า ของยายนางไม่ตรงค่ะ ของยายนางเป็นเจ็ดเนาะ อ่ะแล้วก็ของแอดจินค่ะคุณผู้ชมมีแปดตรงกันค่ะแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง สี่แปดตรงกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ อ่าของเซียนอุดรก็ สองแปดแปดศูนย์ ตรงกันค่ะ มีสี่เจ็ดตรงกันนะคะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมกระเทียบเบิ้งเอาค่ะเจ็ดแปดแปดสี่เก้าสี่ตรงกันเบิดนะคะ มาคล้ายๆกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ